สวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับผมไอจาก YouTube Kamonway นะครับผมวันนี้นะฮะเราก็อยู่กันกับ Ragnarok V Return นะครับผมเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะพาไปเอาโค้ดของกิจกรรม Collab Ragnarok Classic Class สามกันนะครับผมสำหรับใครที่เข้ามาดูครั้งแรกนะครับก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเวลาคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้าฟีด YouTube ครับสำหรับกิจกรรม Collab นะครับผมเขาจะให้เราเล่นเกม Ragnarok V นะครับผมเก็บเลเวลในเกม Ragnarok V เนี่ยตั้งแต่เลเวล สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ นะครับผมซึ่ง ระดับของโค้ดเนี่ยก็จะมีของที่มันได้ต่างกันนะครับผมแล้วก็แยกเซิร์ฟเวอร์ด้วยนะครับผมซึ่งจะมีของ Classic กับ Class สามนะครับผมที่ค่อนข้างดีแล้วก็ขายได้นะครับผมแต่ก่อนจะไปดูเรื่องโค้ดนะครับผมก็แนะนำกันก่อนเลยสำหรับใครที่อยากจะเล่นเพื่อการแบบเอาโค้ดเล่น collab อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็มีอาชีพแนะนำนะครับผมอาชีพที่เล่นง่ายเลยก็คือ Knight นะครับผม จุดเด่นของ Knight เลยก็คือมี skill วิ่งเร็วนะครับผมวิ่งเร็วถึกนะครับผม damage แรงด้วยนะฮะเรียกได้ว่าโอ้ยทำกิจกรรม ลงดันปาร์ตี้ลงดันเดี่ยวเนี่ยสบายมากเลยนะครับผมอ่านี่คือตัวอย่างนะครับผมเนี่ยดู skill วงกว้างมากนะครับผมแล้วก็ถึกมากนะฮะ ปล่อย bot เดินฟาร์มสบายนะครับผมวิ่ง quest เร็วนะครับเพราะว่าเรามี skill วิ่งเร็วนั่นเองนะฮะสำหรับแนวทางการอัพ status ของ Knight นะครับผมก็กด Dex สามสิบนะครับผมแล้วก็ Strength ห้าสิบนะครับแล้วแล้วค่อยมากด Luck อีกสามสิบนะครับผม ซึ่งพอกด Luck สามสิบเสร็จเนี่ยคุณกด Strength ยาวๆต่อได้เลยนะครับผมเออลืมบอกไปเกมเกมนี้นะครับ Ragnarok V Return เนี่ย ทุก skill crit ได้หมดนะครับผมดังนั้นเนี่ยก็ ควรจะหยอด Luck ไว้บ้างนะครับต่อมาเรื่องของ skill นะครับผม skill เนี่ยตอนเป็นนักดาบนะครับก็อัพ Blast สามนะครับผม Magnum Break สิบนะฮะจากนั้นก็อัพ Provoke สาม Defender สามนะครับผมแล้วก็ Quicken อันนี้แหละเป็น skill ที่เราต้องใช้ก็คือ เอ พี ดี เพิ่มขึ้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบ วิ และ Movement Speed เพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งอันนี้จะทำให้เราวิ่ง quest ได้เร็วขึ้นนั่นเองนะครับคือช่วงแรกๆเกมนี้ทำ quest มันได้ อี เอ็กซ์ พี ไวกว่าฟาร์มมอนนะครับดังนั้นเนี่ยก็ใช้วิธีวิ่ง quest เอาง่ายกว่านะครับหลังจากนั้นเนี่ยมาอัพตัว Swordsmanship สามนะครับแล้วก็เก็บ point ไว้นะครับผมคือเกมเกมนี้เนี่ยคุณสามารถเก็บ point ของนักดาบไปอัพ skill ของ Knight ได้นะครับผมพอเป็น Knight นะครับผมก็อัพอันนี้ก่อนเลย Two Hand Quicken นะครับผมจะยืดระยะเวลาของ skill Quicken เพิ่มขึ้นนะฮะ แล้วก็อัพ Ignition Break นะครับผม skill นี้โคตรแรงเลยนะ สามร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ skill หมู่ด้วยนะฮะแล้วก็อัพ Riding Riding เนี่ยก็คือขี่มังกรนั่นเองนะครับแล้วก็ถ้า point เหลือเนี่ยก็มาอัพตัว Two Hand Sword Mastery จะได้ attack เพิ่มขึ้นกับ Crit Rate เพิ่มขึ้นนะครับและถ้าอัพ Two Hand Sword เต็มเนี่ยก็มาอัพตัว Bandit Slash นะครับผมซึ่ง Bandit เนี่ยมันต้องผ่านตัว Charge Attack สาม กับ Pierce สาม ก่อนนะครับแล้วถึงจะอัพอันนี้ได้นะฮะตัว skill ที่ผมเซตไว้เนี่ยก็จะมีอันนี้ครับผม Quicken นะครับผม Quicken Defender นะครับ Defender จะทำให้เราถึกขึ้นนะครับ ไอ บี นะครับ แล้วก็ Magnum Break นะครับ ส่วนบาร์เนี่ย ถ้าเราได้ตัว Bandit Slash เนี่ย ค่อยเอาบาร์ออกแล้วใส่ Bandit Slash แทนนะครับผม skill ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ในการทำของนะครับผมสำหรับใครที่เล่นเอา collab อย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ย หรือจริงๆถ้าเล่นจริงจังด้วยก็ได้นะครับผมก็ทำของช่วงเลเวลสามสิบไปเลยนะครับผม อย่างผมเองเนี่ยก็ทำของ สามสิบ ทั้งตัวเลยตั้งแต่อาวุธ เครื่องป้องกันนะครับผมก็ใช้ของ สามสิบ ทำเอานะฮะ แล้วก็อย่างหนึ่งนะครับผมมันจะมีกล่องช่วยเล่นอยู่ให้กดที่ร้านค้า อาร์ โอ นะครับผม ถ้าใครยังไม่ได้ซื้อเนี่ย มันจะมีกล่อง มันจะมีของที่ขายในราคาหนึ่ง Zeny ขายแถวๆเนี้ยมุมด้านซ้ายนั่นแหละนะครับผม ซึ่งคุณสามารถซื้อได้เลย มันคือกล่องช่วยเก็บเลเวลนะครับผม หน้าตาจะประมาณนี้เลยนะครับผม ร้าน Celebrate Box เนี่ยนะครับผม มันจะให้ของเรา ถ้าจำไม่ผิดทุกๆสิบเวลนะครับผม ก็คือเวลสิบ ยี่สิบ สามสิบ แล้วก็สามสิบห้าเนี่ยจะได้อาวุธของ สามสิบ แล้วก็จะมาอีกทีก็คือ สี่สิบ จะได้เป็นชุดเกราะ เป็นใบ blueprint ชุดเกราะก็คือใบ craft ชุดเกราะนะครับผม แล้วก็ สี่สิบห้าเนี่ยก็จะได้เป็นใบ craft อาวุธของ สี่สิบ อีกทีหนึ่งนะครับ อ่ะ อันนี้คืออาชีพที่แนะนำนะครับผม สำหรับคนที่อยากแบบเล่นกิจกรรมเอา collab อะไรอย่างเงี้ย Knight ครับผม จากที่ลองเล่นมาง่ายที่สุดแล้วเท่าที่ผมเล่นนะฮะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวไปดูวิธีการรับโค้ดกันก่อนดีกว่านะครับ อันนี้คือไอเทมที่เราจะได้นะครับผม เมื่อเล่นกิจ collab นะครับผม ก็จะมี สาม เกมก็คือ Rack Class สี่ Classic ซึ่ง Classic นี่รวมเอ็ดการ์กับบาโฟเลยนะ แล้วก็ The Ragnarok นะครับผม ผมขอข้าม The Ragnarok ไปแล้วกัน ไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่นะครับผม เอาแค่ Class สี่กับ Classic ก็พอ สำหรับ Class สี่นะครับผม คุณจะได้กล่อง Good Event นะครับผม มันคือกล่องยาต่างๆนะครับผม Almighty Small Light Medium Power Booster Small Mana World Ticket Move นะครับผม อันนี้คือเวลสี่สิบได้นะครับผม ซึ่งเวลสี่สิบเนี่ย ถ้าเก็บเวล จริงจังหน่อยนะครับผม ก็ประมาณสัก สองถึงสาม ชั่วโมง ก็จะเวลสี่สิบแล้วนะครับ วิ่ง quest เรื่อยๆ มันให้ทำอะไรก็ทำไปนะครับ แป๊บเดียวก็ได้แล้วนะครับ ต่อมาคือเวลห้าสิบ เวลห้าสิบเนี่ยจะได้กล่อง Reform อาวุธ โอ เอส ครับผม นี่ครับ วิธีการก็คือคุณ เอาอาวุธ โอ เอส บวกเก้าเนี่ยใส่กล่องนี้เข้าไปแล้วมันจะออกมาเป็นอาวุธ Reform ให้นะครับผม ส่วนกล่อง หกสิบ นะครับผมจะเป็นกล่องตีบวกอาวุธ Thanos เอ ดี นะครับผม อ่ะ ต่อมาของ Classic นะครับผม ของ Classic เนี่ย เวลสี่สิบ คุณจะได้เหรียญกาชา ยู เอฟ โอ Catcher นะครับผม ตู้เนี่ยอยู่ตรงมุมซ้ายล่างของ มอลูนนะครับผม ในการหยอดตู้เนี่ยใช้หนึ่งเหรียญในการหยอดหมายความว่าถ้าคุณ เอาโค้ดเลเวลสี่สิบ มาใส่เนี่ยคุณจะหยอดได้ ห้า ครั้งนะครับผม ก็ร่วมลุ้น Peony นะครับผม Peony Desert Wolf Choco เนี่ยอยู่ในตู้นี้ทั้งนั้นนะครับผม แค่คุณใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงใน RagV นะครับผม คุณก็จะได้โค้ดสุ่มไข่สัตว์เลี้ยงแล้วนะครับ ซึ่งเอาจริงๆแล้วอ่ะ ถ้าคุณเน้นเร็วนะ Classic เนี่ย ทำตัวเวลสี่สิบ แล้วก็เอามาหยอดไข่เนี่ยเร็วที่สุดแล้วนะครับผม เพราะว่า กล่องเวลห้าสิบกับหกสิบเนี่ยมันไม่ค่อยน่าสนใจสำหรับ Classic นะครับผม เนี่ยอย่างกล่องห้าสิบเนี่ยจะได้เป็น Valkyrie Feather Band ซึ่งก็ไม่ได้ดีมากนะครับผม ไม่ค่อยมีความสามารถอะไรเท่าไหร่ด้วยนะฮะ กล่องหกสิบเนี่ยก็แค่เป็นกล่องออฟไอตัวหมวกอันนี้เอง ซึ่งส่วนใหญ่เราก็ใช้หมวกในเกมพวก เอ จี สาม หรือว่าใช้หมวก cash shop เช่นปิโกงูแกะอยู่แล้วนะครับผม ดังนั้น Valkyrie Feather สำหรับ Classic เนี่ยมันไม่ค่อยช่วยอะไรเท่าไหร่นะครับผม ก็เลยแนะนำว่าถ้าคุณเล่น Classic นะครับผมแนะนำว่าเลเวล RagV แค่ สี่สิบ พอนะครับ พอ สี่สิบ ปุ๊บ ก็มาเอาโค้ดแล้วก็ปั้นตัวใหม่เลยนะฮะ แต่ถ้าใครเล่นแล็ก Class สี่นะครับผมก็คุณก็ต้องไปให้สุดอะสี่สิบ ห้าสิบ หกสิบอะนะครับมันถึงจะคุ้มนะครับผมเพราะว่า Class สี่เนี่ยขายได้ทุกโค้ดเลยอ้ออีกอย่างหนึ่งนะ ถ้าคุณเลือกเซิร์ฟใดเซิร์ฟหนึ่งเป็นของรางวัลแล้วอะจะเปลี่ยนไม่ได้นะ คุณไม่สามารถแบบเอ้ยสี่สิบเอา Classic ห้าสิบไปเอา Class สี่ไม่ได้ ถ้าคุณจะเอา Class สี่ก็คือ Class สี่ทั้งแถวเลยนะครับผมจะเอา Classic ก็ Classic ทั้งแถวนะฮะอันนี้คือของรางวัลคร่าวๆนะครับผมไปดูวิธีการรับโค้ดกันดีกว่านะครับก่อนอื่นเลยก็เข้ามาที่เว็บรับของรางวัลก่อนเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ในคอมเมนต์ละกันนะครับผม อ่ะเมื่อเข้ามาปุ๊บนะครับผมก็มีรายละเอียดอะไรพวกนี้ให้นะครับผมกิจกรรมเนี่ยอยู่ถึงวันที่สามสิบเมษายนนะครับเราก็เลื่อนลงมานะครับผมปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วก็กด login นะฮะอ่ะมันก็จะเข้ามาหน้านี้นะครับผมตรงนี้เนี่ยก็ให้เลือกเซิร์ฟเวอร์นะครับผมก็แนะนำว่าเล่นเป็นเซิร์ฟเวอร์ Lunatic เพราะมันเป็นเซิร์ฟเวอร์เปิดใหม่คนไทยเล่นเยอะนะฮะอ่ะคุณก็กด Lunatic ไปนะครับผมกดนี่อันนี้ตัวผมนะครับผมเวลสี่สิบสองถ้าใครเลเวลไม่ตรงนะครับผมสมมุติคุณเล่นถึงสี่สิบแล้ว แล้วมากดหน้านี้เอ้ยทำไมผมยังเลเวลสามสิบห้าอะไรอย่างงี้อยู่นะครับผมคุณต้อง logout เกมก่อนหนึ่งครั้งแล้วก็ login ใหม่เกมก่อนอีกหนึ่งทีเพื่อให้ข้อมูลมันอัปเดตขึ้นนะครับผมอ่าถ้าใครเลเวลไม่ตรงเงี้ยคุณก็ไป logout เกม login เกมใหม่ก่อนนะครับผมตรงนี้ก็จะให้เลือกเกมนะครับผมอ่ะอย่างผมเวลสี่สิบเนี่ยก็เอาแล็ก Classic ไปละกันนะครับผมจะไปกดตู้กาชานะฮะตรงนี้เนี่ยมันเป็นอีเมลของ โอ ซี ซี นะครับผมถ้าใครเล่นถึงเลเวลหกสิบเนี่ยมันมีแจกแต้มของ โอ ซี ซี เพิ่มนะครับแต่ผมเวลแค่สี่สิบนะครับผมอ่าก็กด submit ไปเลยโอเคพอ submit เสร็จนะครับผมคุณก็มากดเลือกอีกหนึ่งรอบนะฮะพอกดเลือกตัวละครเสร็จเนี่ยด้านล่างเนี่ยก็จะมีโค้ดเลยนะครับผมคุณก็เอาโค้ดเนี้ยไปเติมในเว็บเกมได้เลยจะเป็นแล็ก Class สี่ Class สามก็ได้นะครับผมก็กด copy ไปนะฮะอ่ะของผมจะไปเติมใน Classic ใช่ไหมครับก็กดเข้าเว็บ Classic นะครับกดเติม item code ตรงมุมขวาบนนะฮะแล้วก็เลือกเซิร์ฟเวอร์ Classic นะครับ อ่ะตรงนี้เนี่ยก็เลือก ไอ ดี เลือกเซิร์ฟเวอร์แล้วก็ใส่โค้ดเข้าไปได้เลยนะครับผมโอเคเรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวไปจุ่มกันในเกมต่อดีกว่านะฮะสำหรับการสุ่มไข่ของเซิร์ฟ Classic นะครับผมก็กดเข้ามาที่จดหมายโลเด็กนะครับผมแท็บประกาศนะครับผมก็จะมี collab ที่เราได้มาเมื่อกี้นะครับผมตู้เนี่ยอยู่ที่มอลูนมุมซ้ายล่างนะครับผม แถวๆนี้เขาขายกันอยู่เหรียญละ แปดหมื่น Zeny นะครับแต่เราเอามาจุ่มดีครับผมโชโค่มันต้องเป็นของเรานะฮะจุ่มไปนะฮะ ปึ๊บกดปึ๊บเป็นไงสปอร์นะครับ ยังยังไม่ยอมนะครับผมไปอีกทีนึง หนึ่งดอกไปโอ้โหสปอร์ซ้ำมาอีกนะครับผม นายสกิลบัตเดเซอร์ตวูฟ พีโอนี่โชโค่ผมอยู่ไหนนะครับผม มาอีกทีหนึ่งโอ้โห Poison Spore นะครับ อัปเกรดขึ้นมาหน่อยนะครับผมจากสปอร์ธรรมดาแบบมีพิษขึ้นมานะฮะ ไปดิครับผมปึ๊บปิโกปิโก้นะครับ มาแต่ rank B นะฮะ ขอ rank ที่มันสูงกว่า B หน่อยได้ไหม เออเป็นยังไงล่ะขอ A ได้ A นะครับผมได้โดเกบินะครับหมดและห้าเหรียญผมนะครับผมก็นั่นแหละครับใครอยากลุ้นโชโค่ลุ้น Desert Wolf ลุ้นพีโอนี่นะครับผมก็สามารถไปเล่นกิจ collab ได้ที่ RagV ได้เลยนะครับผมอ่ะโอเคครับผมคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้แล้วกันนะผมก็จะลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเวลาคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้าฟีด YouTube ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ช่วง Kamonway ขายของสำหรับใครที่อยากสนับสนุน Kamonway นะครับก็กดจอยกดเข้าร่วมข้างปุ่ม Subscribe ได้เลยนะครับผมยี่สิบบาทห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมเป็นการสนับสนุน Kamonway ให้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับใครที่ไม่สะดวกนะครับสามารถกด Super Thanks มาเป็นกำลังใจให้ Kamonway ได้นะครับผมแล้วก็สามารถเลือกเงิน donate ได้เลยนะครับนอกจากนี้นะครับยังสามารถคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ Kamonway ได้อีกด้วยนะครับยังไงก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับขอบคุณมากครับ